สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทํากุญแจรถ Honda c ซีวิกนะครับปีประมาณ2016นะครับดอกกุญแจหายหมดนะครับกุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทครับครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่ระบบอีโมระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบกุญแจรีโมทก่อนนะครับ ล็อกเปิดนะครับหลังจากทําเสร็จนะครับกุญแจเก่าที่หายนะครับจะนำมากดรีโมทนํามาสตาร์รถไม่ได้อีกต่อไปนะครับสบายใจได้นะครับทดสอบนะครับอย่าเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับสตาร์ทติดใช้งานนี่เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดใช้รถ Honda นะครับทำกุญแจรถหายหมดต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ6 8 2 6 1 6 6 6 5 5ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับใช้เวลาทำไม่นานนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ